พี่ปุ้ยคร
ครัับ
บ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปนี้รายการคุยไม่มีกั๊กนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเราควรจะมีท่ารายการ มันต้องมานั่งคิดสดอะไรอย่างเงี้ยเหรอเอาไว้ค่อยคิดก่อนดีกว่า
เอาไว้ค่อยคิดนะ หรือว่าคุณผู้ชมมีข้อแนะนำข้อเสนอแนะก็
<laughs>
ส่งเข้ามาได้นะคะ
นะ
แล้วอย่าลืมค่ะกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็แชร์ออกไปได้นะคะเพราะว่าเรามีก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของศิลปิน
ครับ อืม
เราก็จะมีข่าว
อืม
ที่ฮอตฮิต
ไม่จะบอกว่าฮอตฮิตไหมมันไม่ฮะมันออกแนวข่าวแบบแจ้งให้ประชาชนได้ทราบ
<laughs> ทันสมัย แจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับตัวของประชาชนด้วย
ใช่ อย่างเช่นการรอ
นะ
10,000
อะไรอย่างเงี้ย digital wallet อะไรเงี้ยนะ
ยังรออยู่
เราก็รออยู่นะครับไม่รู้ว่าจะไปถึงทางผู้หลักผู้ใหญ่ไหมนะคลิปเนี้ยเราบ่นมา2-3รอบแล้วนะ
<laughs> ค่ะ 2-3 รอบ
<laughs> เมื่อไรเราจะได้เมื่อไรเราจะได้ฮะ
คุณผู้ชมก็บอกมาว่ารออยู่เหมือนกันนะคะ
นะฮะ ทีเนี้ยล่าสุดเลยนะครับด้วยความที่วันนี้เป็นวันแรงงานแห่งชาติ
ค่ะ ใช่
2568 นะครับ 1 พฤษภาคม
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะบอกว่า โอ้ยเดี๋ยวอ๋อลืมเกริ่นวันนี้คลิปนี้เราติดตามข่าวไรอัลกาจบัณฑิตนะก็จะมีคอนเสิร์ต
เขาจะมี
เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิตที่เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขา
คอนเสิร์ตเดี่ยว คอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตใหญ่
บิ๊กบึ้มเลย
เพราะฉะนั้นรอฟังแต่
ว่าจะจัดเมื่อไหร่
ตอนนี้ไปฟังเรื่องนี้ก่อนนะครับ
<laughs> เรื่องดีๆ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรงงาน
คือ ใช่ครับคือทาง
ค่ะ
รัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ
นายพิพัฒน์นะฮะรัชกิจประการเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับมีการให้สัมภาษณ์ถึงการปรับค่าจ้างขั้นต่ำตามนโยบาย400 บาททั่วประเทศนะครับบอกว่าจริงๆเนี่ยตนเนี่ยไม่อยากตอบเรื่องนี้หรอก
ค่ะ
อ้าวเพราะว่ามีอะไรนะ
โรคเลื่อน
โลกเลื่อนเหรอ
เลื่อนมาตลอดเลยตั้งแต่วันที่
อ๋อ
1 ตุลา 67 แล้ว ด้วยเหตุผลของการประชุมร่วมกัน 3 ฝ่ายของคณะกรรมการค่าจ้าง
อืม
หรือไตรภาคี
ครับ
บางครั้งฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง หรือฝ่ายภาครัฐเนี่ย
ก็ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย คือยังไม่มีมติเป็นเอกฉันท์
แสดงว่าตัวของท่านเองก็แบบเหมือนอ้ำอึ้งแหละ
ค่ะ
อารมณ์แบบ อะไรเงี้ยมันตอบมันพูดได้ไม่เต็มปากหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่าการศึกษาเรื่องอะไรก็จะต้องตอบสนองทั้ง 3 ฝ่ายนี้
อ๋อ
โดยเฉพาะฝ่ายนายจ้างที่เสียผลประโยชน์
ครับ อืม
ฝ่ายลูกจ้างที่ไม่อาจครอบคลุม
อืม
ทุกพื้นที่นะคะ หรือไม่ได้สิ่งที่คาดหวังไว้นะคะ
อ่า
ทั้งยังต้องตอบสนองต่อหน่วยงานรัฐ อย่างเช่น กระทรวงการคลัง
ครับ
กระทรวงพาณิชย์ และสภาพัฒน์
นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อการประชุมวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมานะครับคิดว่าควรจะจบได้เพราะอยากเอามาประกาศเพื่อเป็นของขวัญวันแรงงานนะฮะแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่จบนะครับ
ค่ะ อย่า
แต่เรายังต้องเดินหน้าต่อไป
ค่ะ
ซึ่งผมไม่กล้าประกาศว่าเป็นเวลาไหนวันไหน
ค่ะ
รู้สึกว่า หน้าตายับเยินหมดแล้วโอ้ท่านเอ็นดูท่านนะ
อ่ะใครส่ งเตารีดไปให้ท่านหน่อย
นะเอาไปรีดนิดหนึ่งนะฮะเพราะรับปากแล้วทำไม่ได้
นิดนึง ค่ะ
ก็จะพยายามต่อไปและทำให้ได้เร็วที่สุดนะฮะแต่อะไรพี่อ่ะต่อฮะ
ค่ะ แต่ ทางนี้ตอนนี้องค์ประกอบของปัจจุบันก็ยิ่งหนักใจเลยนะคะเพราะว่า
อืม ครับ
วันนี้พวกเราคงทราบแล้วว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยเป็นอย่างไร และของโลกใบนี้ด้วยนะคะ
อืม
วันนี้มีปัญหาอะไรกันบ้างเพราะฉะนั้นยิ่งมีปัญหามากเท่าไหร่พวกเราก็ยิ่งต้อง
ต้องลงทุนการศึกษา
ลงทุนการศึกษาในรายละเอียดให้มากยิ่งขึ้น
ครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่ตัวผมเองต้องบอกว่าหนักใจมากๆแต่ก็ยังไม่ละความพยายามที่จะทำให้สำเร็จได้ดังที่ผมรับปากท่าน
อืม อืม
นายกรัฐมนตรีว่าผมจะทำให้จบ
อืมนะคือคำถามท่านหนักใจมาก
นะคะ ค่ะ
หนึ่งก็หนักใจสองก็หนักใจดูท่านเครียดนะฮะ
ค่อนข้างเครียด
ท่านก็พักได้ไหมพักผ่อน
ไปโหวตลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
<laughs> ให้ท่านพักผ่อนเออ <laughs> ไปพักผ่อนฟังเพลงดีไหมเออนะฮะ
ค่ะแต่ว่าท่านก็ยืนยันนะคะว่าถึงอย่างไรก็ต้องทำให้สำเร็จ
ครับ อ๋อ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการเพื่อเอาข้อมูลเนี่ยมา support
อืม
โดยคาดว่าเดือนพฤษภาคมนี้
อืม
จะที่เป็นเดือนวันแรงงานน่าจะมีคำตอบให้
น่าจะมีคำตอบ ก็นั่นหมายความว่าไม่ใช่วันที่1 พฤษภาคม
มีอีกเรื่องหนึ่งนะ
อะไร
ที่สามารถยืนยันได้ว่า
ยังไง
เศรษฐกิจตอนนี้แย่มากๆที่บ้านพี่ปุ้ย
มันยังไงฮะ ทำไมอ่ะ
มิเตอร์หาย
เอา เออว่ะ มิเตอร์น้ำมันก็เอาเนาะ
มิเตอร์น้ำหายอ่ะ
เหรอ
แล้วตอนที่ช่างมาทำให้นะคะก็
ครับ
บอกว่า หายหมดเลยสาย2สาย3
อืม
เป็น10ตัวเลยทีเดียวเขาก็ต้องปรากฏว่าพี่ปุ้ยก็ภายในวันนั้นวันที่มิเตอร์หายเนี่ยก็ยังไม่ได้มารับการซ่อมแซมเพราะว่าเขาต้องไปทำให้คนที่เขา
อืมอืมอืม ครับ
หนักกว่าก่อนเพราะว่า
อืมอืม
บางคนเนี่ยเขาถอดไปเขาถอดมิเตอร์เสร็จแล้วเขาก็ถอดไอ้ตัวปุ่มไปด้วยเพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะแตกนองอันนี้ก็เป็นความเสียหายของการประปา
อืมอืม อืม อืม
นะคะส่วนบ้านพี่ปุ้ยเนี่ยเขาปิดวาล์วเขาเอาแต่ตัวมิเตอร์ไป
อ๋อ
น้ำก็เลยไม่ไหลไม่นองเราก็เลยไม่รู้ว่า
โดน
สรุปแล้วมิเตอร์หาย
นึกว่าน้ำไม่ไหลนึกว่า
ใช่
ถูกตัดน้ำนึกว่ายังไม่ได้จ่าย
ใช่ จ่ายแล้ว
<laughs> เออ
จ่ายแล้วแต่เราคิดว่าน้ำเขาหยุดส่งเพราะว่ามันก็เคยมีบางทีว่าเขาก็หยุดส่งไปตอนช่วงกลางคืนพอตอนเช้าน้ำก็ไหลเหมือนเดิมแต่วันนั้นเอ๊ะเช้ามาน้ำก็ไม่ไหล
อ๋อ ครับ อืม
บ่ายก็แล้วน้ำก็ไม่ไหล
เออ
ก็เลยเดินออกไปดูอ๋อ
อ๋อจ๊ะเอ๋เลยรู้เลย
จ๊ะเอ๋มิเตอร์หาย
โถเอ้
อันนี้ก็จะทำให้เห็นนะคะว่าเศรษฐกิจในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ
ย ครับ
ดาวลงมากๆทองคำเองตอนนี้
อืมนะ ฮะ
50,000 แล้วนะอาม
สูงขึ้นมาก
สูงขึ้นนะคะแล้วตอนนี้ที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณผู้ชมเดินไปทางไหน
อืม ครับ
ดูทางเดินด้วยอีก
ทำไม
สิ่งหนึ่งที่เขาจะขโมยกัน
คือ
ฝาท่อ
ฝาท่ออ๋อเดี๋ยวเดินไปแล้วโดนไอ้ท่อนั้นโดนขโมยฝาไปตกลงไปอันนี้อันตรายอีก
ตกท่อยุ่งอีก ใช่ ใช่ อันนี้อันตรายอีกนะคะ
อาจจะถึงแก่ชีวิตได้
<laughs> อันนี้ต้องระวังด้วยเพราะสมัยก่อนมีนะ
มันโอ้โหมันเอาทุกอย่างเลยเนาะ
เอาทุกอย่างเลยน่ากลัวมากๆแล้วก็
อืม
คนที่ขี่รถผ่านบ้านเรา
ครับ
ถ้าเกิดว่ามอเตอร์ไซค์เบาๆเนี่ยให้มองไว้ก่อน
อ๋อให้ระวังไว้
<laughs> ให้ระวังไว้
เฮ้ยมันชะลออะไรวะ
ใช
อะไรเงี้ยเออ
่ นะคะ อย่าคิดว่าเป็นไรเดอร์ซะหมดนะคะก็ระวังตัวกันนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้นี่เศรษฐกิจแบบนี้บางคนเขาก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นแบบนั้นนะแต่ว่า
ครับ อืม อืม ไม่มีทางเลือกเหรอ
ไม่มี
หางานก็ไม่ได้ตกงานอยู่เออ
หางานไม่ได้ใช่ ไม่ใช่ไม่มีทางเลือกแต่เขาเลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้ว่าจะทำอะไรดีเงี้ย
<laughs> ใช่
ก็เลยแบบเอาเงี้ย
ค่ะ
อืมนะ
นะ
อ่ะก็ว่ากันไปนะคุณผู้ฟังก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้มาถึงข่าวนี้กันเลยดีกว่าครับเรื่องราวของไรอัน้
ค่ะ มา เมื่อกี เราเศร้ากันไปแล้ว
ใช่
เรามาสดใสเบิกบานกับคอนเสิร์ตบิ๊กบึ้ม
<laughs> บิ๊กบึ้มนะฮะ
คอนเสิร์ตใหญ่ของลูกชายแห่งชาติ
ครับเขาน่าจะชื่อคอนเสิร์ต
ค่ะ
The Ryan Concert
อืม
12 กรกฎาคม 2568 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นี่เร็วๆนี้ อันนี้คือเพจของยุ้งข้าวเรคคอร์ดเขาได้มีการโพสต์เอาไว้
<laughs> คือน้ำจิ้ม ค่ะ
ข้อความนี้นะครับในหน้าแฟนเพจของยุ้งข้าวเรคคอร์ดทีเนี้ยหลังจากมีโพสต์ดังกล่าวนะครับก็มีบรรดาแม่ๆแฟนคลับมาแชร์กันเยอะเลยตื่นเต้นไงเพราะว่าเหมือนอารมณ์เหมือนว่า
ค่ะ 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 ตื่นเต้น เฝ้ารอ
ไรอันเนี่ยเหมือนยังไม่มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นตามคำเรียกร้องของแฟนคลับด้วย จากทุกทั่วสารทิศนะฮะ
อืม ค่ะ
วันนั้นเนี่ยวันงานอยากเห็นมากๆเราสามารถไปทำข่าวได้ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวต้องดูก่อน
ต้องดูนิดหนึ่งดูนิดหนึ่ง
อาจจะส่งทีมงานนะฮะไปเจาะลึกเลยถึง
ค่ะ ค่ะ
งานนะครับ ทีเนี้ยพอหลังจากมีการโพสต์ดังกล่าวนะครับก็มีแฟนคลับ
แต่เขาโพสต์มาแค่นี้นี่เป็นแค่น้ำจิ้ม
ก็น้ำจิ้มไง
เขาส่งน้ำจิ้มมาคือตัวข้าวยังไม่มา
ยังไม่มา
<laughs> เอาน้ำจิ้มไปก่อน
อันนี้มาอ่านข้อความดีกว่าพี่ปุ้ย
มาเลยนี่
หลายคนนะพอเห็นโพสต์นี้ปุ๊บยังไงต่อครับพี่ปุ้ยเชิญครับ
ขอให้ไรอันแบบเดียวๆ
ครับ
ร้องเพลงแบบจุใจนะคะและขอให้แต่งตัวแบบหล่อๆเท่ๆๆๆด้วยค่ะ
เดี๋ยว ไรอันเขาแต่งตัวหล่ออยู่แล้ว
<laughs> เขาเท่ทุกชุด
เขาเท่ตลอด
<laughs> คุณ ทยานนท์ทยานันท์ค่ะ
ครับนะฮะ แล้วก็คุณพรทิพย์นะครับบอกว่าขอบคุณยุ้งข้าวค่ะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีคุณอะไรเอ่ย
นี่ คุณทิพพาพรบอกว่าพร้อมค่ะ
นะพร้อม
แสดงว่าพร้อมตรงนี้หมายถึงพร้อมกดบัตรคอนเสิร์ต
มาพร้อมแล้ว
<laughs> พร้อมแล้วค่ะ
<coughs> มีเมื่อไหร่ขายจำหน่ายเมื่อไหร่ก็บอกด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณวรรณากลิ่นจันทร์นะครับบอกว่ายินดีกับลูกชายสุดๆค่ะ
นี่คุณสมทวี
นะฮะแล้วก็ ครับ
ก็บอกว่าพร้อมกดบัตรแล้วค่ะนี่เห็นไหม
อืมนะฮะ
พร้อมกดเลย
แล้วก็คุณเพนสิรินะครับบอกว่ารอคอยค่ะหวังว่าจะได้ชมไรอัลร้องเพลงมากๆนะคะ
อืม
นะฮะแล้วก็ยังมีอันนี้คุณชวีวัน รอรอรอคอยคอยคอยตั้งใจตั้งตารอพร้อม พร้อมแล้วครับ
ค่ะ
นี่คือข่าวดีของแม่แม่ FC เลยครับนะฮะ
ค่ะ
นะข่าวดีมากนะฮะแล้วก็คุณลิงนะฮะนี่เสนาลิงครับพี่เสนาลิงรอเลยครับนะฮะเป็นไงล่ะแล้วก็พอพี่เสนาลิงมาคอมเมนต์นะฮะใต้คอมเมนต์ของพี่เสนาลิงก็เยอะอยู่นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็คุณอะไรเนี่ยนันอะไรนะนันนภัสเหรอ
นั่น
นันนภัสนะฮะ
ใช่ใช่
บอกว่าถ้าบัตรขายหมดแล้วไม่ว่าจะเปิดกี่รอบ ไม่ว่าจะเปิดกี่รอบก็ตามขอเสนอแนะให้เปิดบัตรกลุ่มปิดในราคาที่จับต้องได้เพื่อคนที่ซื้อบัตรไม่ทันหรือคนแก่ที่ไม่สะดวกมาค่ะอ๋อ
อ๋อเพราะว่าแม่แม่ FC เนี่ยก็สูงวัยก็เยอะอยู่
ใช่ใช่นะฮะโอ้โห
ค่ะ นี่
ฮะ
เขาบอกว่า รอค่ะ
อืม
รอแต่อยากให้มีกลุ่มปิดด้วยจากคนแดนไกลค่ะคุณแสงสว่าง
ครับ อ๋อเออ
คุณแสงสว่างบอกมาส่งอีโมจิหัวใจมาด้วย2ดวงนะคะ
ครับอืม
ขอบคุณค่ะยุ้งข้าวเรคคอร์ดรอรายละเอียดนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ รอนิดนึง
มีอีกมีอีกมีอีกคุณอะไรอีกอะ
นี่ คุณ เล็ก
ลัคนา
ลัคนาคุณลัคนาเย่เย่เย่แม่แม่จ้าวันที่12กรกฎาคมนี้แล้วนะ
อืม ครับ ทำไมต้องทำเสียงสอง <laughs> สงสัย
<laughs> นิดนึงนิดนึง
อ่ะต่อเอาใหม่เอาใหม่อ่ะเทคใหม่อ่ะ
เอาใหม่ใหม่นะ โอเคเทค2เย่เย่เย่แม่แม่จ๋าวันที่12กรกฎาคมนี้แล้วนะคอนเสิร์ตของน้องรอกดบัตรค่ะ
อ่า เออ กว่าจะไปได้ลุ้นแทบตาย
นิดนึงนิดนึงแหมเรามาเสียง2เสียง3กันด้วย
ครับ ต่อครับคุณอะไรคุณกฤษ
คุณกฤตบอกว่าจะมีแบบ
คุณกฤษ
ไลฟ์สดกลุ่มปิดไหมสำหรับคนต่างจังหวัดที่ไม่สามารถมาได้ทางค่ายและศิลปินจะได้มีรายได้เพิ่มเหมือนลูกชายไปคอนอุ๋งอิง
อืม อืม อ่า
และคอนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่จำหน่ายบัตรกลุ่มปิดด้วยอ๋อเขามีตัวอย่างมาแล้ว
อ่า ครับ คุณสวีทนะครับบอกว่าขอบคุณทางค่ายค่ะดีใจมากๆและที่สำคัญก่อนตัดสินใจจองบัตรคือ
ค่ะ
อยากเห็นศิลปินรับเชิญเป็นคนนอกค่ายบ้างคนในค่ายดูบ่อยแล้วและขอน้องไรอันร้องเดี่ยวเยอะๆนะคะเออนะอันนี้คือการเสนอแนะนะครับ
มาเสียงสองมาเร็ว
มาสิ
<laughs> คุณลูกตาลน้อยบอกมา
<laughs> ว่า
ว้าวว้าวว้าว
อ่า
อันนี้เสียงสาม
เออสนุกจังเลย
คอนเดียวลูกชายแห่งชาติต้องยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนค่ะ
ครับ อืม อ่าดีต่อใจ
ดีต่อใจ
ครับ
นี่มาโอ้ยรูปนี้น้องไรอัลหล่อมาก
เออเออ นะฮะ
ค่ะ
อ่ะโอเคก็เยอะอยู่นะข้อความเยอะมากเพราะว่าทุกคนลุ้น
ค่ะ ที่มีเยอะอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากบอกว่ามีกลุ่มปิดไหมสำหรับแม่ๆที่ไม่ได้ไปชม
รอ อืมอืม
มีแม่อีกคนนึงบอกหยอดกระปุกเตรียมรอแล้วนะคะ
อ่านะฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับแม่ๆของไรอัลกาจบัณฑิตที่จะได้ชมคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งของไรอัลนะครับที่จะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ในวันที่
ค่ะ
12 กรกฎาคม
ก็เป็น
นะฮะ
น้องจะร้องเพลงให้ฟังได้อย่างจุใจ
จุใจเต็มที่
แม่ๆบอกว่าอยากฟังน้อง
เออ
แบบจุใจเลยทีเดียว
นะแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาลุ้นกันว่าศิลปินรับเชิญของไรอัลกาจบัณฑิตวันนั้นจะเป็นใครเพราะเชื่อว่าเดี๋ยวทางค่ายก็ต้องมีการทยอยเปิดตัวศิลปินรับเชิญ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ถ้าน้ำจิ้มมาแล้วก็จะมีจานหลักตามมาติดๆค่ะ
ครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันในช่วงในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับจะนำมาอัปเดตให้ได้ทราบกันครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ค่ะ ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ